ขนครับขนตุง
ว่าเอาไปเมิดได้ละหมู
เออเอา
แม่เมิดแต่ว่าละหมู อันนี้คืออะไรจ้ะ
กินข้าวอิ่มแล้วเราก็ช่วยกันนะคะ
ไม่มัน เหลือไป มันจะเพื่อนบ่
อันนั้นเป็นอะไรนะ
เอาวางข้างบนได้อยู่เนาะ
เอ อเดี๋ยวหาอะไรรองอีก มันเป็นอันนี้อยู่ ยังขยะ อันโคมเอาไปด้วยบอกปุ๊ โคม
มาเลย
เดี๋ยวเอากล่องมาใส่ข้างล่างนี่มันมีกล่องใหญ่นึง
เหรอ เดี๋ยวมันจะอันข้างบนได้อยู่นะ
เอาตัวนี้ขึ้นซะก่อน
จ้าเอากล่องใหญ่มาใส่ก่อน
เออ นะ ไปอยู่เนาะ ดาดา ดา
โอ้ยได้
มันหนัก
มันบ่นักหรอกแต่ว่าปล่อย
มันจะเหนียวลัน
เดี๋ยวลั่นปัดลั่นปัด
แขนข่อยมันบ่โอเค
อุ้ย นี่ใส่แบบนี้
ใส่ยาว
ใส่ยาวแบบนี้นะ
ยาวอ่ะ
ไปเอาโคมมารองตรงนี้อันนึง
นี่ล่ะ
นี่เธอเดิน มีสาม
โอ้
ดาดาต้องจับไปแล้วดาดาเลย
แล้วใครจะจับไป
นี่มีต้องมีคนจับไป
ไปไหม
ได้
ต้องเป็นคนทำ
เออ
ดันมาด้วย
ใส่อันเดียวพอ จับเด้อจับเด้อ
จับไป
มันเป็นไม้หนึ่งไรอันนี้นะมันหักเลย
ลงเนาะ
มันหักเดี๋ยวนี้นะ มันตกหักเอาละ
ตอนนี้เราก็เตรียมขน นะตุงนะคะไปให้เขาตกแต่ง นะคะบริเวณงานนะคะ โมบายมาเต็มคันเลยจัดเต็มคาราเบลค่ะพี่น้องวันนี้ ลงโมบายก่อนไว้ตรงร่มเลยเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะขนลงไว้ตรงร่ม
ยากมากเลย ยากเลยไปสบาย
ฮะ อยู่ข้างหน้าเด้
ไม่หาอะไร
เนี่ย โอ้ มันอยู่พุ่นมันจะหาย หญ้ามันผู้เดียวพร้อม หญ้ามันบอกผู้เดียวไปเลยเหรอ
อ๋อ
ค่ะทุกคนโมบายนะคะ FC ร่วมแล้วก็ ชาวบ้านสรศรีทำด้วยนะคะ
ลุงพานใช้น้ำตรงไหนน้ำไม่ไหลเลย
อันนี้ก็จะเป็น
เอ้าทำไมน้ำไม่ไหลอะ ไหลค่อยบอก ไปเปิดอะไรตรงไหนเปล่า
เห็นอยู่
สวยงามมากๆเลยนะคะ FC นี่ค่ะ เริ่มที่จะประดับประดาตกแต่งนะคะ บริเวณนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดถ่ายภาพนะ มีกองฟงกองฟาง นะ นี่สวยงามมาก ส่วนผ้านะคะ บ้านสรศรีก็ผูกผ้านะ จุดบริเวณ ใน รอบองค์พระปู่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะ FC นี่ค่ะ สวยงามสวยงาม นะ ดูฝีมือการจีบผ้านะฮะทุกคน สวยงามมาก
ตรงนี้ไม่ได้รถหลายวันเหี่ยวมาแล้ว
นี่นะ FC สวยงามมากเลย เป็นแบบพุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ นี่จนมาถึงบริวารองค์พระปู่นะคะ จีบรอบเลยนะทุกคน
ถามดาด้าว่าไปปล่อยตรงไหน
ดาด้าอยู่ไหนอะ
จีบรอบเลยนะทุกคน
อยู่ครัวว่า
ก็ได้เอา ตามใจฉัน สลับเดียวบอก
ก็ยังจะแบกอยู่ ปล่อยทิ้งไว้นี่นะครึ่งชั่วโมง แล้วปัจจุบันจะไปรถฝั่งบ้านป้าอ้วนเด้อ
ยังเหลือ อันนั้นอีกสองอันเนาะ
โอ้โหนู่นด้านโน้น
<laughs> บอ เขารถของป้าอ้วน
เอานี่มันไม่อยู่เลย
เบิ่งติล่ะ มัน
ดอกทานตะวัน FC สวยมากเลยจุดถ่ายภาพเด้อ
ร้านหนู สายนี้นะเจ้าไปรับเจ้าลืมปิดตรงโน้นเลย
FC ตรงนี้
เนี่ยเหรอ
นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
ก่อนที่เจ้าจะไปส่งนักเรียนเจ้าลืมปิดนะ
ได้อยู่
ก็มีปุ๊กับเปรี้ยวนะคะ
ป๊อ
นะ
จากที่หลงลืมบ่อยนะ
ก็มีฝีมือเนาะนะคะ ในการตกแต่งนะคะ มีกองฟางนั่งด้วยนะคะ นั่งเบื่อแบบนั่ง
ไหลน้อย
ถ่ายภาพนะคะนะแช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 ะนะทุกคน
เจ้าดูมันเหี่ยวแล้วเนี่ย
อันนี้มันลงบ้านลงเมืองอย่างผู้เดียวเลยหมู่เขาพาตายมันคือบ่ตาย มันเกิดอยู่ สำเลย
เดี๋ยวเรารอติดตามชมความสวยงามนะคะ ของการติดตั้งโมบายนะคะ
เงินเดือนเราออกแล้วเว้ย
นี่ค่ะ โมบาย นะเดี๋ยวเราไป นี่เราก็มาดูมุมนะอีกมุมหนึ่งนะที่มีการผูกผ้านะ FC รอบองค์พระปู่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการผูกผ้าต่อนะคะ FC รอบบริเวณองค์พ่อปู่สวยงามมากๆเลยนะคะฝีมือชาวบ้านสรศรีนั่นเองนะคะ อันนี้ก็รอการผูกผ้าตรงเต็นท์ด้วยนะคะ บริเวณตรงนี้ก็ได้ทำการผูกผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ นะก็ขอบคุณผู้นำชุมชนนะคะ บ้านสรศรีนะคะนะมีแม่บ้านมาช่วยผูกผ้าด้วยนะความละเอียดปราณีตนะคะ ความสวยงามความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะนี่ต้องยกให้กับ แม่บ้านนะคะบ้านสรศรีนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ